พระเนี่ยต้องหมดกิเลสแล้วถึงมาบวช นะ มีหลายคนมากที่มาแล้วบอกว่ายังตัดไม่ได้ยังบวชไม่ได้ไม่บวชเหรอ ผมยังตัดไม่ได้ ผมบวชไม่ได้ นะผมยังมีกามราคะอยู่ผมยังบวชไม่ได้ นั่นคือความเข้าใจของเขาจริงไหมแต่จริงๆแล้วการมาบวชเนี่ย ไม่ใช่ว่าหมดแล้วค่อยมาบวชนะ มาบวชเพื่อฝึกให้มันหมด มาพยายามฝึกตนเองไม่ใช่ว่าหมดแล้วถึงจะมาบวช ทุกคนนี่หอบกิเลสมาบวชทั้งนั้นแต่เป็นผู้เห็นภัยของกิเลส จึงพยายามฝึกตนเอง ความเข้าใจผิดของของชาวพุทธคิดว่าต้องหมดกิเลสแล้วถึงมาบวชอย่างเงี้ยไม่ใช่คำว่าพระปฏิบัติเนี่ยคือพระที่พยายามฝึกตนให้มันดีนั่นแหละเรียกว่าพระปฏิบัติ นะ ฝึกให้ใจนี้เป็นศีล ฝึกให้ใจนี้เป็นสมาธิ ฝึกให้ใจนี้มีปัญญา รู้ว่าอะไรดีอะไรชั่วอะไรถูกอะไรผิดรู้สึกตัวไม่หลงต่างคนต่างหอบกิเลสมาเพื่อบวชทั้งนั้นไม่ได้ละมาก่อนหรอกแม้แต่ตัวครูบาเองก็หอบกิเลสไปบวชเหมือนกัน เพราะจิตใจดวงนี้เมื่อ ตกอยู่ใต้อำนาจกามแล้วเราแพ้มันตลอด เราอยากชนะมันสักครั้งหนึ่งทำไมพระรูปอื่นท่านถึงอยู่ได้ เราก็คนทั้งคนเหรอวะทำไมเราจะอยู่ไม่ได้